วันนี้ตอนจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ก็ใจหายมากครับ เพราะว่าจริงๆ เรายังจำ first beat ได้เลย ก็ตอนนั้นก็คนก็เยอะมากแล้วนะครับ มาดู อี พี แรกด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้มาเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว Final อี พี แล้วก็เป็นงาน last beat ซึ่งเป็นแบบว่าสเกลที่เป็นคล้ายๆแบบคอนเสิร์ตเลยอะไรเงี้ยใช่แล้วก็มีเพลงมาให้ทุกคนเยอะมากๆ ก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ เออจริงๆ ใจเรายังยังไม่อยากให้จบนะแต่ว่าจริงๆเรามันต้องจบแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
เยนะคะ
ครับผมก็ตื่นเต้นครับ เป็นการเดินทางที่ยาวนานสำหรับโปรเจกต์ ThamePo ครับก็วันนี้เป็น วันที่เรามาร่วมกันส่งตัวละครกับนิยาย แล้วก็ทั้งดีใจทั้งใจหาย เพราะว่าเราก็ผูกพันกับซีรีส์เรื่องนี้มานานครับผม แต่ก็อยากให้ทุกคนได้รอชมโชว์ใน ThamePo Our Last Beat Fan Party ครับ
เลโก้เลโก้เหรอลูก
ครับผมก็ เหมือนพี่ๆทั้งสองคนเลยครับผมคือดีใจมากๆเลยที่ได้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้นะครับผมก็ยินดีมากๆที่จะพาทั้งตัวนาโนแล้วก็แล้วก็ตัวละครอื่นๆนะครับมา ให้ทุกคนได้ดูเป็นครั้งสุดท้ายครับผมก็ยังไงก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เราจะไม่ได้พบเห็นแล้ว แต่ว่าเราก็คงจะส่งกำลังใจให้น้องทั้งในตัวละครนะครับผมได้ได้มีชีวิตที่ราบรื่นกันต่อไปเนาะแต่ว่าจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมพร้อมกันดีกว่า ฮะ
เราก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะเราแบบเหมือนมันแป๊บเดียวมากตั้งแต่แบบ อี พี แรกอะไรเงี้ยแบบแป๊บๆเอ้ยจบแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้ดีใจอีกเพราะว่าได้มาดู อี พี สุดท้ายพร้อมทุกคนด้วย แล้วก็แบบเป็น fan party ก็เหมือนมีคอนเสิร์ตเล็กๆด้วยก็ตื่นเต้นแล้วก็รอดูตอนสุดท้ายแล้วรอดูตอนสุดท้ายแล้ว
พี่คงอะค่ะ
ครับก็เป็น สาม เดือนที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับผมเพราะว่าแบบเหมือนแค่กระพริบตาก็ผ่านมาแล้ว อี พี สุดท้ายแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าวันนี้ก็จะได้ดู อี พี สุดท้ายกับทุกคนด้วย ปกติทุกคนก็น่าจะแบบดูไปกับเราแหละแล้วก็มาแบบ react ทาง X อะไรอย่างนี้แต่ว่าวันนี้ก็เหมือนได้เห็น reaction ของทุกคนด้วยเลยอะไรอย่างนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
นะครับ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมเพราะว่ามันก็เป็น Final อี พี ใช่ไหมแล้วก็เราก็เดินทางมานานเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กัน
ครับใช่
เราถ่ายมาปิดกล้องมาแป๊บเดียวก็จะจบแล้ว
ใช่
ครับผม
แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้พาตัวละครทั้ง หก คนของพวกเรามาให้ทุกคนดูนะครับผม หวังว่าทุกคนจะได้ ดู perform ของพวกเรานะครับผม
ใช่
วันนี้ต้องเตรียมทิชชู่ไหมคะ
ทิชชู่เหรอครับจริงๆอืม
อ่ะต้องเตรียมน้ำก่อน เนี่ยน้ำก่อนน้ำ
เราเราพูดก่อน
ทิชชู่เหรอครับผมว่าก็
ซับเหงื่อไง
เอาซับเหงื่ออ่ะซับซับเหงื่อก็อาจจะมีด้วยแล้วก็ซับน้ำตาก็อาจจะมีด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันคือ อี พี สุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยก็แบบด้วยความคิดถึงแหละ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าเราก็แบบมีความผูกพันกับตัวละครนี้มากเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ก็ได้เวลาส่งน้องกลับไปที่นิยายแล้วอะไรเงี้ยใช่
คิดไหมว่า <laughs> คิดไหมว่าแบบว่าโหซีรีส์เรื่องแรกของเรามันจะประสบความสำเร็จไหม
เออคิดไหมครับพี่นัท
อ่ะชอบ
เอาจริงๆก็ คิดนะครับผมเพราะว่าพวกเราก็
เออ
ตั้งใจเหมือนกันกับผลงานครั้งแรกของพวกเราก็
ครับ
อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ พวกเราทุ่มเทกันมากเวิร์กช็อปอะไรก็อยากให้ซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราแล้วก็ของพีเอสด้วยออกมาดีที่สุดนะครับ ก็ไม่คิดว่าผมผลตอบรับจะดีขนาดนี้ แล้วแฟนๆให้การ support ได้แบบสุดยอดมากต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม
ใช่ ใช่เพราะเราเห็นการปั่นปั่นแท็กในเอ่อ X ตลอด แล้วก็แบบเห็นการ active ของแฟนๆตลอดครับ ก็เหมือนเราเพราะเราก็อ่าน feedback กันตลอดครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่คอย support ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สุดท้ายเลยครับใช่
อืม
พอมันจบแล้วอะตัวละครของเรื่องนี้มันให้อะไรกับเราบ้างหรือว่าเนื้อหาของเรื่องนี้มันให้อะไรกับพวกเราบ้าง
เอ่อ
อ่ะ
ครับผมก็ ผมรู้สึกว่าคือเปเปอร์เนี่ยก็จะให้ความแบบความ เข้าใจมากขึ้นแล้วกันแบบไม่ว่าจะเข้าใจคนอื่นหรือว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเปเปอร์ถ้าสมมติวันหนึ่งเรามีเรื่องกังวลใจอะไรเงี้ยแล้วถ้าเรามองว่าเฮ้ยเปเปอร์มันอาจจะทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแบบเหมือนเรามีบทเรียนมาจากเปเปอร์มาเหมือนก็เป็นครูเราคนหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเปเปอร์น่าจะช่วยให้เราแบบบางทีอาจจะมีความสุขขึ้นได้กับแบบบางเรื่องที่แบบบางทีเรานอยๆอยู่แบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ย
อืม
ครับผมไปนาโน
เลโก้อะค่ะ
โอ้โห ของ
จริงมันก็เหมือน
<coughs> ของตัวนาโนนะครับคือรู้สึกว่าเหมือนได้เลี้ยงน้องคนหนึ่งเลยครับผมแต่ว่าตอนแรกจะเริ่มต้นรู้จักตัวละครนี้ด้วยการแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณวันหนึ่งเรารู้สึกว่าตัวเลโก้เขาก็โตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า จุดที่เลโก้ได้รับรู้ถึงนาโนมันหยุดแค่ตอนที่สิบสามเท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อื ม
เหมือนเราได้มีน้องเพิ่มมาคนนึงได้พาน้องคนหนึ่งมาแต่ว่ามาหาความสุขมาพาเขาได้ทำตามความฝันอะไรเงี้ยครับผมเลโก้ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เลโก้พาน้องมาเนี่ยเลโก้ก็ได้เรียนรู้จากตัวน้องเหมือนกันว่าน้อง เขาก็พาให้เลโก้โตขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า พาให้เลโก้ กล้าคิดกล้ากล้าแสดงออกมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมใช่
พี่เอสอะค่ะ
ครับ ก็จริงๆตัวละครโป้เป็นตัวละครที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากแล้วก็ไม่ได้มองโลกแค่เป็นแบบ
อืม
first person perspective คือเขามองโลกในมุมมองของบุคคลที่สามมุมมุมมองของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เหมือนแบบเราได้เติบโตไปพร้อมกับตัวละครที่ว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยถ้าคนเราที่ไม่ได้เกิดมาแล้วมีทุกอย่างเราจะ strive เราใช้ชีวิตในชีวิตเนี้ยไปได้ยังไงให้มันเป็นคนที่ ดีในสังคมแล้วก็ถ้าสมมุติว่าแบบอ่ะเราคงไม่ได้สมหวังกับทุกอย่างในชีวิตอะตัวละครโป้ก็เป็นคนที่ล้มเหลวมาเหมือนกันแล้วคนที่ดูนะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะได้อะไรหลายๆอย่างจาก จาก
ให้พี่เอสตีได้
จากเอ่อจากตัวละครโป้ครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ล้มคนที่ล้มเหลวเนี่ยครับก็สามารถสมหวังได้เหมือนกันนะครับผมในเรื่องของความรักเองได้ถูกรักและได้รักเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
ครับ
อ่ะ
ตาคุณแล้วค่ะ
พูดดีๆนะ ถามคนอื่นเขา
เอ่อผมอาจจะอาจจะเรียนได้ไม่มากว่าผมเรียนรู้อะไรจากเทมบ้างแต่ก็ทำให้เอ่อวิลเลียมเป็นอีกคนหนึ่งแล้วกัน ในในในแบบที่ดีขึ้นใช่ไหมใช่ไหม
โหดีมาก
ถูกต้องเลยคุณพูดเลยฮะคุณมั่นใจเลยคุณดีขึ้นอยู่แล้ว
ไม่เพราะว่า
คำว่าดี
ดีดีดี
เพื่อนว่าจริงหรือเปล่า
ไม่คือเราต้องการ make sure
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
แต่แต่ก็รู้สึกจริงเพราะว่าเหมือนเราแบบได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เพราะว่าคือด้วยเทมเนี่ยเป็นความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็แบบมีความ mature มากขึ้น แล้วก็พอได้ได้แบบว่าคือผมเป็นคนผมเป็นเด็กอะแบบคือแบบว่าชอบแบบชอบแกล้งชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าพอได้เป็นเทมก็เรียนรู้อีกมุมหนึ่งของเทม ซึ่งเอามาปรับใช้ในแบบในของวิลเลียมบ้างอะไรเงี้ยใช่ก็ทำให้แบบวิลเลียมโตขึ้นจริงไหม
ดูกันเองแล้วกันนะครับไม่พูดเยอะด้วยให้ดูกันเอง
เอ้ย
อย่าแม่
ขนาดนี้ยังจับมือ
ครับผมก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากดีแลนก็คงเป็นแบบว่าความหวงแหนครับหวงแหนคนที่รักละกันต่อให้แบบว่าดีแลนแบบว่าเออไม่ได้แสดงออกถูกต้องสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็เป็นเหมือน case study ให้เรียนรู้ว่าแบบว่า ต่อให้ลึกๆเรารู้สึกว่าเออมีคนที่เราหวงแหนนะคนที่เรารักก็เราควรจะแบบชีวิตเขายังไงอะไรอย่างนี้แบบว่าแสดงออกยังไงอะไรเงี้ยเพราะผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เหมือนกันอะไรอย่างนี้
หมายถึงไม่ไม่เก่งเรื่องการแสดงออก
แบบเออครับผมใช่
แล้วเอามาปรับไหมว่าแบบพอในเรื่องกับตัวเรามันเออ
ก็ก็เดี๋ยวลองดูครับใช่ไหม
ใช่เว้ยใช่เว้ยใช่เว้ยไอ้โฮม
ใช่ไหม
ก็คือเดี๋ยวแสดงออกให้
แต่ไม่มีคำตอบ
ครับครับครับก็
ว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ย
ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ
ใช่ ดีครับดี
พี่นัทนะคะ
ผมก็เอามาปรับใช้เยอะอยู่ครับผมผมเป็นไอจุนก็รู้สึกว่าเป็นทำให้ตัวเองมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีหลายมิติมากขึ้นด้วยเพราะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคน plain plain เนาะใช่ไหมทุกคน
ครับผม
ใช่พี่
แล้วพอได้มาแสดงเป็นจุนก็รู้สึกว่าเอ่อตัวเองได้รู้สึกแบบเหมือนเรา
เปรี้ยวขึ้น
ไวทันคนอื่นทันคนอื่นมากขึ้น
อ่า
ทันไหมนะ
ทัน
ทันแหละทันมากขึ้นเพราะว่าจุนเป็นคนที่หัวไวคิดไว
อ่า
ทำทำอะไรก็ไวๆแต่ว่าแบบทำอะไรเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบมีแผนเยอะด้วย
อ่าเจ้าเล่ห์
ใช่เจ้าเล่ห์
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
ซึ่งเราก็จะเอาจุดนั้นเนี่ยมาใช้กับชีวิตจริงด้วย แต่ว่าใช้ในทางที่ดีนะครับผม
อ่า
วันนั้นอ่ะพี่เอสกับวิลเลียมบอกว่า ถึงขั้นที่ต้องบอกว่าให้นัดเลิกเป็นจุน
นี่คุณนินทาผมด้วย
อ๋อไม่ช่วงช่วงเวิร์กช็อปช่วงเวิร์กช็อปที่แบบว่าเขาบอกว่าคือด้วยความที่จุนอะ character จะแบบมีความกวนๆอะไรเงี้ยแบบกะล่อนกะล่อนอะไรเงี้ยซึ่งหลังๆเนี่ยเริ่มไม่ใช่พี่นัทละเริ่มจะเป็นเริ่มเป็นเริ่มเป็นจุนอะไรเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าเขามีความกระล่อนขึ้นมาเหรอ
ใช่
คือไม่ใช่แค่พวกผมที่พูดนะ พี่มุ้ยพ่วงกับก็บอกว่า เป็นนัดให้พี่หน่อย
เอานัดกลับมาหน่อย
เอานัดกลับมาหน่อย
คือบางทีลึกๆแล้วนัดอาจจะเป็นจุนจริงๆก็ได้นะ
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่เรียกว่า พี เอส แล้ว เรียก S S <laughs>
ไม่ เฮ้ยคุณคุณพูดแบบนี้ไม่ได้
นี่ไงถึงบอกว่าเอามันนำมาปรับใช้
เราสนิทกันสนิทกัน
ครับผม
ใช่ไหม bro
ใช่ bro ใช่ bro ใช่ bro
เลเวลเลเวลแบบ
อ่ะ
อี พี
มีความคิดถึงไหมอ่ะเพราะเราอยู่กับตัวละครนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยเออคิดถึงไหมคิดถึงเทมคิดถึงโป้
อ๋อ
คิดถึงนาโนคิดถึง เพิ่มไหม
คิดถึงไหมครับ
คิดถึงคิดถึงอยู่แล้ว
คิดถึงมากอะ
มีตัวละครไหนที่เราคิดถึงเป็นพิเศษในเรื่องนี้ไหมคะ
พี่มิกนะ
คิดถึงพี่มิก
พี่เลโอ
รักเลยคน
หวังว่าหวังว่าวันนี้จะได้เจอพี่มิกเหมือนกัน
คิดถึงพี่มิก
พี่มิกมาวันนี้พี่มิกมา
วันนี้พี่มิกมาด้วย
ไม่เอาจริงๆถ้าเอาสาระก็คิดถึงจริงๆครับใช่
เอาสาระ
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่มีสาระเลย
ไม่ไม่เอา
ก็คิดถึง
เอาคิดถึงจริง
แล้วเพราะว่ามันก็ผ่านมาสักพักแล้วเนาะหลังจากปิดกล้องไป
ใช่ เพราะว่า คือเราปิดกล้องมาก็
กี่วัน
อ่ะ
อุ้ยนานอยู่นะ
เกือบสามเดือนใช่
ใช่
เราปิดกล้องวันที่สิบธันวา
ใช่ อุ้ยจำแม่นจังเลยอะ
เช้าวันที่สิบเอ็ด
อันนี้คือแค้นหรือว่า
แค้นเพราะอยู่คนเดียวเหงาเหงา
ไม่คือถ้าสมมุติแบบว่า คือจริงๆเราก็คิดถึงเพราะว่าพอมันปิดมาสักพักแล้วก็เราก็ไม่ได้เข้าตัวละครเทมเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบพอได้มาได้มาดูตัวเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออคิดถึงเหมือนกันครับใช่
มีคิดถึงตัวละครไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เออคิดถึงตัวเองครับคิดถึงจุน
อ้าวแต่ไม่ได้คิดถึงนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นจุนไหมคะ
ตอนนี้เป็นนัดอยู่ครับผมเป็นนัดเวอร์ชันแบบเวอร์ชันจุน
อ๋อ
งงไหมงง ก็คิดถึงครับจุนเป็นตัวละครน่ารักคนหนึ่งครับผมที่อยู่กับใครก็ได้ใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับ
ใช่ใช่เลย
ใช่ครับผม
yes
ใช่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะคิดถึงจุนเหมือนที่ผมคิดถึงจุน
โอ้โห
เสียงลอยมาจากฝั่งนู้นเลยนะ
โอ้โหคุณตุ้ยคุณทำดีๆนะคุณเปเปอร์
ครับผม
แล้วคุณคิดถึงตัวละครไหนครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัฒนา
ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงฝั่งนี้เลย ผมผมคิดถึงพี่แก้มนะ
เอ้ย
เหมือนแบบในเรื่องตอนนี้ก็แบบแยกแยกทางกันไปอยู่เลยก็แบบไม่รู้ว่า อี พี สุดท้ายจะเอ้ยได้กลับมาหากันหรือเปล่า
โอ้
เราจะสมหวังไหมคะ
ก็
เปเปอร์จะสมหวังไหม
อยากรู้นี่ต้องรอติดตามนะ
อ่า
ในเรื่อง ThamePo HEART THAT SKIPS A BEAT นี่
นี่
ครับผมดูพร้อมกันได้นะครับ live streaming ยังขายอยู่ ถ้าอยากดูพร้อมกัน
จนวินาทีสุดท้าย
แล้วนะครับ ThamePo Our Last Beat Fan Party
อ่ะวันนี้ไม่ได้แค่มาดูเนาะมาไม่ได้แค่มาดูตอนสุดท้ายเพราะว่ามีความพิเศษมาฝากแฟนๆด้วย เตรียมโชว์อะไรพิเศษพิเศษมาบ้างคะ
ฉันว่ายิ่งใหญ่แน่นอนเพราะดูจากเล่นไทยของคุณแล้ว
ใช่ คือในไทยจริงๆเราเราหินเราหินอ้อม
เราหินอ้อมๆ
ว่าโชว์เราจะแบบว่าเวอร์วังอลังการมาก
ระยิบระยับ
จริงๆแฟนๆมาดูนี่อยากให้เตรียมแว่นกันแดดมาด้วยนะครับ
เพราะว่าเราเพราะอะไรครับพี่นัท
เพราะเราจ้าเกิน
อ่า
อ่าไหนไหนเราไหนลองพูดความพิเศษนะว่าจะเจออะไร
ความพิเศษไหม
วันนี้วันนี้มีถึง สิบ กว่าเพลงเลยครับ
อ่า
ให้ทุกคนได้แบบว่าดูก่อนเข้าดู อี พี สุดท้าย
ใช่
เรียกว่าดู อี พี สุดท้ายเสร็จก็ยังมีอีกนิดนึงนะครับให้ทุกคนได้แบบ
ใช่
เรียกว่าเคิมเคิมๆก่อนกลับบ้านอะไร
โอเค อันนี้คือบอก
เดี๋ยวกลางเลย
บอก sequence คอนเสิร์ต
ไม่จริงๆเรายังแบบว่าเก็บไว้อยู่นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอลุ้นหรอก
แต่แบบว่ามีเพลงอะไรบ้างก็ต้องไปดู
อ่า
เต้นไหมคะพงจะเต้นไหมคะ
ไม่ใช่แค่ผมครับ
เอ้ยพี่เอจะเต้นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำดี
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
ไม่เราเรายังไม่ถึงเวลา
อ๋อ
เราไม่จบแล้วเราถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาอีกชั่วโมงนิดๆครับ รอได้รอ
ชั่วโมงนี้เขาว่าไงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่
เออแต่คนก็คาดหวังไงว่าแบบเอ๊ะจะเห็นพี่เอเต้นกับวิลเลียมไหม
เราจะเต้นกับน้องๆ
ไม่คาดหวัง
เต้นเก่งมาก
จริง ๆ เต้นเนี่ยเอ่อ Chk Chk Boom เนี่ยเต้นบ่อยมากครับ ก็จะเป็นเพลงที่เต้นบ่อย ก็อาจจะไม่ใช่เพลงมาอะไรเงี้ย
เต้นเพลงมา
ไม่อันเนี้ยไม่มีสาระ
อันนี้งงนะ
ไม่ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
แล้วก็มีหลายคนอยากรู้ว่าถ้าเกิดมีอีมีซีซั่นสองอยากให้มันเกิดขึ้นไหมคะ
ซีซั่นสอง
สองเอ้ยแต่เราชอบแซวกันว่าจะมีซีซั่นสอง
ไม่ไม่เราชอบแซวอ่ะ มีคนเดียวชอบแซว
คนเดียวคือนี่
เราทำไมอ่ะมันเป็นความในใจยังไง
เอ้ามันก็แบบเอ้ยซีรีส์ไงแบบเวลาเราพูดถึงคำว่าซีรีส์มันอาจจะแบบมีหลายซีซั่น
อ๋อ
แต่เราพี่ดูว่าเอ้ย ThamePo ซีซั่นสองมันต้องเกิดอะไรขึ้นวะ
มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
หรือวงกับลนแล้วแตกใหม่อะไรเงี้ย
เล่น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 
หรือว่า ThamePo เลิกกันอีกแล้วกลับมาคบกันใหม่ซีซั่นสองอะไรเงี้ยก็ไม่รู้
ตอนนั้นวันเนอร์น่าจะล่มจมแล้ว
แต่ซีซั่นสองไม่รู้แต่ซีซั่นแรกตอนสุดท้ายดู live stream พร้อมกันได้นะ
อ่า
ยังขายอยู่
อันนี้
เฮ้ย
มีเพลงพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีพิเศษครับใช่ก็จริงๆยังมีเพลงที่เราไม่ปล่อยไปอีกครับ ก็วันนี้ก็
อ๋อ
เป็นเพลงที่เราจะได้ฟังครั้งแรกที่นี่ที่แรกเลยครับใช่
ถือว่าเป็นซีรีส์ที่มีเพลงยัน อี พี สุดท้ายเลย
spoil อะไรเกี่ยวกับเพลงใหม่หน่อยไหมพวกคุณ
ลองทำท่าสีลองทำท่าสี
เพลงใหม่นี้
เพลงคือ
อันนี้
เพลงนี้ปะไก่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 
ไก่ไก่ของพี่โหน่งอ่ะ
เป็นโหน่งชาชาชาอะไรกันครับ เป็นเพลงที่เอ่อบินสูงครับ
อ่าเรียกว่า
คือเอาเรียกว่าเหมาะเหมาะกับที่จัดงานบนดาดฟ้าเลย
อ่า
ดาดฟ้าเลย
ความหมายดีๆความหมายดีๆแล้วกัน
ไอ้นะฮะ
เป็นเพลงดีนะเพลงดี
อ่ะถ้าทำคนแล้วทำแล้วคนดูสนุกก็อ่าก็นิดนึง
นิดนึง
นิดนึง
อ่ะสุดท้ายค่ะ ขอบคุณอะไรแฟนๆหน่อยไหมครับ
กับการตอบรับที่ดีมาตลอด
ครับก็
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
ให้ขอบคุณทุกคน
เออ
โอเคอ่ะผมอะก็ขอบคุณที่คอย support ตลอดนะครับ ก็พวกเราขอบคุณมากๆเพราะว่าเราเห็นทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเอ่อทาง X หรือว่าทางที่ทุกคนมาตามทางอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าคอนเสิร์ตต่างๆ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เพราะว่าเอ่อพวกเราตั้งใจมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จบแล้วขอบคุณทุกคนที่คอย support ตลอดครับ
พี่ฮงครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณแฟนทุกคนนะครับที่ติดตามทุก อี พี แล้วก็ติดตามเราทุกวินาทีเลยนะครับ ก็ดีใจมากๆครับเอ่อเรียกว่าก็ต้องขอบคุณมากๆไม่ว่าแบบจะเป็นผลงาน ThamePo หรือว่าผลงานไหนก็ตามของเราก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมารู้จักกัน แล้วก็ยินดีที่รู้จักครับผม
อ่ะพี่นัทครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนครับที่ติดตาม ThamePo HEART THAT SKIPS A BEAT ของพวกเรานะครับ จนถึง Final อี พี แล้ว หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ ทุกคนก็ผมดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆ
เฮ้ย
ทุกคนนะครับผมขอบคุณทีมงานเบื้องหลังด้วยฮะ
พี่ตุ้ย
ตุ้ยครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคน ครับเตรียมมาเรื่องสุดท้ายขอบคุณทุกคนนะครับที่คือคือไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงของพวกเราหรือว่าทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนตั้งใจทำให้เรื่องนี้ออกมาดีที่สุดในทุกๆฝ่ายในทุกๆหน้าที่ของตัวเองครับก็ดีใจมากๆที่แบบเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วก็หวังว่าจะมาร่วมส่งตัวละครร่วมส่งเรื่องนี้ไปด้วยกัน แล้วก็หวังว่าจะเป็นตอนสุดท้ายที่สวยงาม
อ่ะเลโก้แล้วลูก
เอาไปตัดต่อให้เขา ครับก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนเลยครับผมขอบคุณที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากๆ แล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ได้รับมากๆเลยครับขอบคุณ จี เอ็ม ที วี ครับขอบคุณ LYKN ขอบคุณ พี เอส ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณทีมงานด้วย ขอบคุณพี่ๆสื่อข่าวด้วยเหมือนกันครับผมที่ให้ความสนใจมาโดยตลอด ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สุดท้ายนี้นะครับเลโก้ก็ ไม่มีอะไรเลยนอกจากมีความสุขมากๆเลยครับผมใช่ก็หวังว่าจะ ยังคอยสนับสนุนติดตามไปกับบทบาทนี้บทบาทนักแสดงของทุกๆคนนะครับผมใช่ครับขอบคุณฮะ
ครับผมเหลืออะไรให้ผมพูดไหมครับตอนนี้
มี
อ๋อมีอยู่ใช่ไหมครับโอเค
มีเลย live streaming ยังยังเดินอยู่
นี่เป็นนี่เป็นชื่องาน
โอเค
ได้หมดเลยนะ
เว้นไว้ละให้พี่เอฟปิดท้ายเลย
ครับผม
ปิดเลยจัดเลยพี่
ครับผมก็เอ่อตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะผมก็ประชากรชาว ThamePo นะครับ support support พวกเราทั้งหกคนนะครับผมตั้งแต่วันที่มีอยู่แค่กระจุกมือนะครับ
โอ้โหตอนนี้เพิ่มมาเป็นสองกระจุกมือแล้วครับ
จนตอนนี้เรามีเป็นสิบกระจุกมือแล้วครับ
ต่อใช่ต่อ
ใช่ครับผมก็พวกเราได้รับกำลังใจเยอะมากจริงนะครับผมก็ทำให้พวกเราเนี่ยหายเหนื่อยนะครับผมไม่ว่าน้องจะเต้นกันมาหนักขนาดไหนเราจะออกกองเลิกเช้าเท่าไหร่ตอนนี้คือเราไม่เหนื่อยแล้วนะครับผมเพราะว่าผลงานของพวกเราทุกคนเนี่ยทำให้ทุกคนทั่วโลกได้เห็นแล้วนะครับผมว่าแล้วซีรีส์ของเรา ไม่ใช่เล่นๆนะครับผม กว่า หกสิบ ประเทศนะครับผมใน X นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงนะครับผมตอนนี้ก็ด้อมเราก็ใหญ่ขึ้นมากๆแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support พวกเราทั้ง หก คนนะครับผมแล้วก็วันนี้มาสนุกไปกับงาน ThamePo Our Last Beat Fan Party กันนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
insert นะคะ เด็กๆมองกล้องตรงกลาง
ไม่รู้
ที่ยกมือนะคะที่ยกมือ
การยกมือหน่อยครับ
ยกแล้วยกแล้ว
คนไหนนะ ยกแล้ว
กล้องกลางกล้องกลาง
น้องไม่เห็นเลย
โบกมือทักทายได้นะคะ เป็นวิดีโอนะลูก
จะเต้นก็ได้นะคะ
อืม
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม